จังหวะ
ต่อเนื่อง
นะเตะจนปุ๊บจนกลับมาเริ่มจะเตะใหม่เอาค่อยมาบอกมีเวลาอยู่
แต่แล้วก็สู้ล้มมันก็
รู้เลย
ไม่
คนมันรู้หมดแล้ว
ขออนุญาตประกาศนะคะนักกีฬาสนามบีบอยนะคะตั้งแต่คู่ที่ หกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะขอให้มารายงานตัวที่สนามเลยนะคะ นักกีฬาสนามบีบอยนะคะตั้งแต่คู่ที่ หกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะมารายงานตัวแล้วรอที่หลังสนามของตนเองเลยนะคะสนามบีบอยนะคะ
บอยรอไปเตะ บอยเดี๋ยวจะเอาคืนแล้วเราเนี่ยกูไม่ไหวแล้ว
สำหรับประเภททีมนะคะรุ่นอายุ สิบสอง ปีและรุ่นอายุ สิบห้า ปีนะคะทีมใดนะคะที่พร้อมแล้วนะคะ ใส่อุปกรณ์แล้วมา รอที่หลังสนามได้เลยนะคะในสนามไอนะคะ ทีมนะทีมใดนะคะที่พร้อมทำการแข่งขันนะคะใส่อุปกรณ์แล้วมารายงานตัวรอที่หลังสนามไอได้เลยนะคะ
เขาบอกผมเมื่อวานเขาบอกว่าหลังมากเลย